วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกที่กล่าวถึงความเป็นจริงของธรรมะ คือสิ่งที่มีจริง แต่ละคนเป็นแต่ละหนึ่งนะครับ มีความประพฤติเป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคลจริงๆ เมื่อว่าโดยธรรมะก็ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเลย มีแต่ธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงเท่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือ วัจฉนขชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก วัจฉนขะเป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของบุคคล ในชาดกนี้พระโพธิสัตว์เกิดเป็นดาบสมีชื่อว่าวัจฉนขะ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นวัจฉนขะชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงดาบสผู้มีชื่อว่าวัจฉนขะ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงนักมวยปล้ำชื่อโรชะ ซึ่งเป็นสหายของท่านพระอานนทเถระ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งครับ นักมวยปล้ำชื่อโรชะ ซึ่งเป็นสหายของท่านพระอานนทเถระ มีความประสงค์ที่จะได้พบกับท่านพระอานนทเถระ จึงได้ส่งข่าวมาเพื่อนิมนต์ท่านพระอานนทเถระ เมื่อท่านพระอานนทเถระทราบข่าวนี้นะครับ จึงได้กราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อไปหานักมวยปล้ำชื่อโรชะผู้เป็นสหายของตน เมื่อท่านพระอานนทเถระเดินทางไปถึงเรือนของนักมวยปล้ำชื่อโรชะผู้เป็นสหายแล้วนะครับ นักมวยปล้ำชื่อโรชะก็ได้ทำการกราบสักการะบูชาทำการต้อนรับท่านพระอานนทเถระ แล้วก็ได้ถวายภัตตาหารแด่ท่านพระอานนทเถระ ซึ่งเป็นภัตตาหารที่มีรสเลิศประการต่างๆ เมื่อท่านพระอานนทเถระได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ นักมวยปล้ำชื่อโรชะก็ได้กล่าวกับท่านพระอานนทเถระว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ในเรือนหลังนี้มีทรัพย์สมบัติมากมาย กระผมจะแบ่งทรัพย์ให้ท่านครึ่งหนึ่ง ขอเชิญท่านพระอานนทเถระออกมาครอบครองสมบัติด้วยกัน เราจะอยู่ครองสมบัติด้วยกันในเรือนหลังนี้ นี้คือคำเชื้อเชิญของนักมวยปล้ำชื่อโรชะ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ไม่ใช่เกิดจากจิตที่เป็นกุศลเลย ย่อมเกิดจากจิตที่เป็นอกุศลเท่านั้น ที่เชื้อเชิญให้มาติดข้องยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย นั่นก็คือกามคุณห้า สำหรับท่านพระอานนทเถระนะครับ ท่านเป็นพระอริยบุคคลขั้นพระโสดาบัน ท่านเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสอย่างมั่นคงในพระรัตนตรัย เป็นผู้ที่มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา มีแต่จะบรรลุธรรมะเบื้องสูงขึ้นไป จึงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะลาสิกขาออกมามีชีวิตเหมือนอย่างคฤหัสถ์ เป็นไปไม่ได้เลย เมื่อท่านพระอานนทเถระได้ฟังคำเชื้อเชิญของนักมวยปล้ำชื่อโรชะอย่างนี้แล้วนะครับ ท่านจึงได้กล่าวถึงโทษของการอยู่ครองเรือน กล่าวถึงโทษของความติดข้องยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย ให้กับนักมวยปล้ำชื่อโรชะได้ฟัง เมื่อติดข้องต้องการในสิ่งใดก็ต้องมีการแสวงหาย่อมเกิดความเหนื่อยยากลำบากจากการแสวงหานั้น เมื่อได้มาแล้วก็ต้องเหนื่อยยากลำบากในการดูแลรักษาอีก และถ้าหากว่าสิ่งนั้นพลัดพรากจากไปก็ย่อมเกิดความทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจเป็นธรรมดา หรือถ้าหากว่ามีความต้องการในสิ่งใดแล้ว ถ้าหากว่าไม่ได้โดยสุจริต ก็จะกระทำทุจริต กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการ ก็ย่อมจะเป็นเหตุทำให้ตนเองประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนในปัจจุบัน และตายไปแล้วก็ไปเกิดในอบายภูมิ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัสต่อไปอีก นี้คือโทษของความติดข้องยินดีพอใจในกามนะครับ เมื่อท่านพระอานนทเถระได้กล่าวความจริงอย่างนี้แล้ว ท่านจึงได้ลากลับไปยังพระวิหารเชตวันตามเดิม เมื่อท่านพระอานนทเถระเดินทางถึงพระวิหารเชตวันแล้วนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถามท่านพระอานนทเถระว่า ดูกระอานนท์เธอได้พบกับนักมวยปล้ำชื่อโรชะแล้วหรือ ท่านพระอานนทเถระก็ได้กราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้พบกับนักมวยปล้ำชื่อโรชะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถามต่อไปอีกว่า แล้วเธอได้กล่าวอะไรกับนักมวยปล้ำชื่อโรชะ ท่านพระอานนทเถระจึงได้กราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นักมวยปล้ำชื่อโรชะ ได้กล่าวเชื้อเชิญให้ข้าพระองค์ไปอยู่ครองเรือน แต่ข้าพระองค์ได้กล่าวถึงโทษของการอยู่ครองเรือน ได้กล่าวถึงโทษของความติดข้องยินดีพอใจในกาม ให้กับนักมวยปล้ำชื่อโรชะได้ฟังพระเจ้าข้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของท่านพระนนเถระอย่างนี้แล้วนะครับ พระองค์ก็ได้ตรัสว่า ดูกระอานนท์มิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่นักมวยปล้ำชื่อโรชะได้กล่าวเชื้อเชิญให้นักบวชไปอยู่ครองเรือน แม้ในกาลก่อนนักมวยปล้ำชื่อโรชะคนนี้ก็เคยได้เชื้อเชิญให้นักบวชไปอยู่ครองเรือนมาแล้ว เขาเคยมีพฤติกรรมอย่างนี้มาแล้ว ก็เลยเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือ ได้ทรงยกวัชชนขชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่พระนครพาราณสี ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง เมื่อเจริญวัยแล้วนะครับ พระโพธิสัตว์ก็เกิดความเบื่อหน่ายในการอยู่ครองเรือน จึงสละอาคารบ้านเรือนออกบวชเป็นดาบส เป็นผู้ที่มีชื่อว่า วัชชนะคะ พระโพธิสัตว์ได้อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยเหง้ามันและผลไม้นานาชนิด พระโพธิสัตว์ดำรงชีวิตอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นเวลาช้านาน เมื่อกาลเวลาผ่านไปนะครับ พระโพธิสัตว์มีความต้องการอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย จึงออกจากป่าหิมพานต์ มุ่งตรงมายังพระนครพาราณสี โดยพักอยู่ที่พระราชอุทยาน พอถึงวันรุ่งขึ้นก็ออกแสวงหาอาหาร ในพระนครพาราณสี ในขณะนั้นนะครับ เศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง พอได้เห็นพระโพธิสัตว์เท่านั้นแหละ ก็เกิดความเลื่อมใสในความสงบเสงี่ยมในความประพฤติเรียบร้อยดีงามของพระโพธิสัตว์เป็นอย่างยิ่ง จึงกราบนิมนต์ให้พระโพธิสัตว์มายังเรือนของตน แล้วก็ได้ถวายอาหารแด่พระโพธิสัตว์ แล้วก็ได้กราบนิมนต์เพื่อให้พระโพธิสัตว์พักอาศัยอยู่ในสวนของตน โดยที่ตนเองจะสร้างที่อยู่ถวาย แล้วก็จะทนุบำรุงดูแลด้วยอาหารทุกๆวัน นี่คือความตั้งใจของเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนนี้นะครับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ พระโพธิสัตว์ก็ได้พักอาศัยอยู่ในสวน โดยที่เศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนนี้ได้ทำการอุปถากทนุบำรุงดูแลพระโพธิสัตว์ด้วยดีมาโดยตลอด จนกระทั่งเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกันนะครับ อยู่มาวันหนึ่งครับ เศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนนี้ได้มีความคิดว่า การบรรพชาคือการบวชเป็นทุกข์ การอยู่ครองเรือนเป็นสุข ในเรือนของเรานี้ก็มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีโภชนาหารมากมาย เอาละเราจะเชื้อเชิญวัชชนขดาบสท่านนี้ ออกมาอยู่ครองเรือนด้วยกัน ออกมาครอบครองสมบัติด้วยกัน นี่คือความคิดของเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ดีเลย แต่ก็คิดไปแล้วเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยตามการสะสมของเขา จนกระทั่งถึงวันหนึ่งครับ เมื่อเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีได้ถวายภัตตาหารแด่พระโพธิสัตว์เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่ท่านวัจฉนขดาบสผู้เจริญ ในเรือนหลังนี้มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีโภชนาหารมากมาย ข้าพเจ้าจะแบ่งทรัพย์สมบัติให้ท่านครึ่งหนึ่ง ขอให้ท่านออกมาครอบครองสมบัติด้วยกันเถิด ท่านจะสามารถอยู่ในเรือนหลังนี้ด้วยความสะดวกสบายทุกอย่างเลย ไม่ต้องทำงานให้เหน็ดเหนื่อย ท่านก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายทุกอย่าง นี่คือคำเชื้อเชิญของเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนนี้นะครับ พระโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังคำของเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีคนนี้แล้วนะครับ ท่านก็ได้กล่าวตอบว่า ท่านเศรษฐีที่ท่านกล่าวว่าการบรรพชาเป็นทุกข์ การอยู่ครองเรือนเป็นสุขนั้น เป็นเพราะความไม่รู้ของท่าน เพราะความไม่รู้ของท่านจริงๆ จึงทำให้ท่านกล่าวอย่างนี้ แต่อาตมาจะกล่าวถึงโทษของการอยู่ครองเรือนให้ท่านฟัง ขอเชิญท่านฟังเถิด แล้วต่อจากนั้นนะครับ พระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวถึงโทษในการอยู่ครองเรือนให้กับเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีได้ฟัง โดยประมวลใจความได้ว่า คฤหัสถ์ผู้อยู่ครองเรือนนั้น จะต้องมีความขยันหมั่นเพียร มีความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง เพื่อประกอบกิจการงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี บางทีก็มีการกล่าวเท็จ บางทีก็มีการรังแกประทุษร้ายบุคคลอื่น เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการ การอยู่ครองเรือนที่จะให้บริสุทธิ์หมดจดบริบูรณ์ไม่มีความบกพร่องนั้น เป็นไปได้ยาก เมื่อเป็นเช่นนี้อาตมาจะไม่ขอกลับไปอยู่ครองเรือนอีกต่อไป นี้คือคำของพระโพธิสัตว์นะครับ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้กล่าวอย่างนี้แล้ว จึงกลับไปอยู่ในสวนตามเดิม นี้คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เศรษฐีชาวเมืองพาราณสีในครั้งนั้นก็คือนักมวยปล้ำชื่อโรชะในครั้งนี้ ส่วนวัจฉนขดาบสในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกสั้นๆนี้ก็แสดงให้เห็นว่า แต่ละคนเป็นแต่ละหนึ่งจริงๆ แต่ละคนก็หลากหลายตามการสะสม แต่ละคนเป็นแต่ละหนึ่งไม่เหมือนกันเลย ความคิดคำพูดและการกระทำเป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคลจริงๆเมื่อว่าโดยธรรมะแล้วก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเลยมีแต่ธรรมะมีแต่สิ่งที่มีจริงเท่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น และการที่คฤหัสถ์จะอยู่ครองเรือนให้บริสุทธิ์ครบถ้วนบริบูรณ์ไม่มีความบกพร่องนั้น เกิดขึ้นได้ยาก เป็นไปได้ยาก ถ้าประมาท ก็อาจจะกระทำอกุศลกรรมประการต่างๆได้ อย่างเช่นที่ปรากฏในชาดกนี้ก็คือ ทั้งการกล่าวเท็จทั้งการรังแกประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นต้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลย และข้อที่น่าพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แม้การที่จะเป็นคนดีในเพศคฤหัสถ์ยังยาก ยากเป็นอย่างยิ่ง แล้วการที่จะเป็นคนดีในเพศที่สูงยิ่งคือเพศบรรพชิตจะยากสักเพียงใด แต่ก็ไม่ได้มีข้อความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเลยนะครับว่า ทุกคนจะต้องไปบวช ไม่มีข้อความนี้เลยนะครับเพราะการบวชการสละอาคารบ้านเรือนไปดำรงอยู่ในเพศที่สูงยิ่งนั้น ไม่ใช่เรื่องของการบังคับ แต่เป็นเรื่องของการสะสมมาของผู้นั้นเป็นเรื่องของอัธยาศัยของผู้นั้นที่จะเห็นประโยชน์ในการขัดเกลากิเลสในเพศที่สูงยิ่ง เป็นเรื่องของอัธยาศัยของแต่ละบุคคลจริงๆเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพศใดก็ตามเพศคฤหัสถ์หรือเพศบรรพชิต ก็ควรที่จะได้ทำกิจหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์ที่สุด ทำกิจที่ควรทำ กิจที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ด้วยความเคารพละเอียดรอบคอบ ไม่ประมาทในคำจริงแต่ละคำที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นปัญญาของตนเองสะสมเป็นที่พึ่งต่อไปเพราะปัญญานี่แหละที่จะเป็นที่พึ่งสำหรับชีวิตจริงๆเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และสะสมเป็นที่พึ่งต่อไปในชาติต่อๆไปอีกด้วยครับนี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆที่มีชื่อว่า วัจฉนขชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ